สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะมาตามแนวทางแม่อุดรนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อจ้าเดี๋ยวสิพาไป รับชมรับฟังเนาะค่ะ เขาไปรับชมรับฟังแนวทางแม่อุดรเนาะค่ะว่างวดนี้คุณแม่ฝันดีแล้วไปเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มาอันแม่ว่าซั่นวะ
อืม
มาแล้วบ่มาดีแล้วบ่
ค่ะ
นึกว่าเออมันสิ
สวัสดีจ้า แม่อุดร
สวัสดีค่ะ นึกว่ามันสิออกเลขอันใหญ่เนาะไว้เลขใหญ่หลายแปดหาไปออกเลขนั่นน่ะเลยโอ้ย
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางเนาะค่ะ ตามแนวทางแม่เนาะ
อืม
เป็นจั่งใดแม่น้องน้องหมาให้โชคเราไปแล้วแม่ฝันเราไป
<laughs> บ่ได้ฝันแต่เอาเลขไปเสี่ยง
เอาไปเสี่ยงซะพ่อบ่เห็นจักเทื่อเด้อนี่แม่ <laughs>
เออ ไปเห็นแต่บ่เอามาจ้าเที่ยบาดนี้งวดนี้เอามาได้บาดนี้
เว้าหยอกแม่อุดร
งวดนี้เอามาได้งวดที่อันแล้วน่ะบ่ได้เอามา
อืม
งวดนี้อันงวดเบิ่งหันน่ะลืม
เมื่อบ่หันลืมเอามา
เออลืมมาสองเที่ยสองงวดเลย
เอาเอาไปไว้ไสล่ะแม่
เอาไว้ใต้หมอนมันเลยลืมบัดนี้มื้อนี้คิดพ้อเลยเอามา
นั่นล่ะเอาไปเสี่ยงเนาะ
<laughs> ว้าย <laughs>
งวดที่แล้วเอาเลขไปเสี่ยงไว้สองงวดเลย
สองงวดเลย
หาบ่เจอ
หาบ่เจอบ่ได้เอาออกมา อันว่าอันแปดหกสองน่ะ
แปดหกสาม
บ่แปดหกสองเอาไปเสี่ยง
จ้า
เอาไปเสี่ยงแล้วอันโอ้ยบาบักพร้าวนั่นน่ะ
อืม
เลยหาบ่เจอมันเลยขึ้นแต้มหนึ่งแม่นบ่
แม่น
มีแต่ขึ้นแต้มหนึ่งได้แม่อุดรน่ะมันเลยจับบ่ทันอยู่หยังวะ
อืม บ่
เออ
งวดนี้ขึ้นไว้รถเป็นหยังแม่
ก็ขึ้นไว้ก็ขึ้นไว้แล้วเด้นี่ขึ้นไว้แล้ว
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดไปเจออยู่ใต้หมอนบัดนี้ไปซอกหาซั้นบ่
เอาก่อนสินอนนะแม่ก็เลยอั่นปัดที่นอนเนาะบานมันก็โดดตกออกมา
จ้า
เอาว่ะอีหยังว่ากูเอาไว้นี่มันคืออันลืมแท้ว่าซั่นดอกว่ามันก็ขึ้นแต้มหนึ่งอะแม่
อืม โอ๊ย มาเห็นเสียดายปานนั้นติแม่
ที่หลายบ้านนี่บ้านนี้เอาขึ้นเอาลงแล้วได้นี่
อืม ขึ้นลงไว้แล้ว
ไม่แล้ว
ดักไว้เลยบ่แม่งวดนี้
ดักไว้เลย แม่น
แต่ว่าเอาเลขตัวนี้ไปฝัน ฝัน ไปเสี่ยงฝันนี่ฝันอยู่บ่
โอ้ยถ้ามันรับดีเลขมันเขาไงนังวะ
โอ้ หลับดี
อืม
อืม แม่อุดรคนมีเซนส์เนาะ คันเลขสิเข้ามันสิอยากนอน
แม่น แม่นแต่ว่าอันเมื่อวานนี่ผัดขึ้นอยู่อันมือนี่ล่ะนี่เห็นบ่เบิ่งดูนี่เป็นเลขหนึ่งนี่นี่หรือหนึ่งห้า
อืม อืม แม่เห็นเป็นเลขหนึ่งบ่แม่
เออหรือเป็นหนึ่งห้าก็บ่จัก
อยู่ไสแม่อยู่
นี่เด้นี่นี่นี่อยู่มือนี่อยู่มือนี่นี่เลขหนึ่งนี่บ้านนี้นี่เลขหนึ่ง
อืม
มือก็ห้าแม่นบ่ก็เป็นหนึ่งห้าบาดมาออกอยู่หม้องนี่เป็นเลขหก
จ้า โอ้ ขึ้นอยู่หน้าคุณแม่พร้อมบ่
แม่นอยู่หม้องนี่นะเป็นเลขหกแม่นบ่นี่
อืม
<laughs> เอออยู่หม้องนี่นี่เป็นเลขหกมันหัวหัวขึ้นมาจั่งซี้
อืม
นี่เลขหกนี่
แล้วแม่สิมาจับใส่กันบ่จ้า
อันแต่ว่าอันนี้เว้าให้ฟัง
โอ้
แต่ว่าให้คิดจารณาเขียนไว้เขียนไว้
เขียนไว้มือเป็นหนึ่งกับห้าบ่แม่
<laughs> แต่ว่า บ่เขียนตัวพี่ เขียนตัวพี่ตัวนี้ อันอันนี้เว้าให้ฟัง
โอ้ เว้าให้ฟัง
แม่น
<laughs>
<laughs>
บัดห่ามันออกเด้แม่ตัวเว้าให้ฟังน่ะ
เอาแต่บอกให้ฟังก็ยังว่าบอกให้ไอ้ซี่น่ะเขียนไว้เขียนไว้แต่บอกให้ฟังนั่น
อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่สิไปพิจารณามื้อแลงนะมื้อมื้อมื้อแลงนี่มันไปไปตำบักหุ่งบ่
จ้า ไปรัฐบาลไทยเด้อแม่
เออ ไปรัฐบาลไทยนำ
มื้อแลงเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งบ่แม่
เออให้ไปเสี่ยงฝันเบิ่ง
ผู้ใดอยากไปเพื่อนบ้านก็ไป
แม่นเอาคือบ่สารตะเกตหาหรือให้เขาเป็นตัดเอาเองเนาะ
เจ็ดห้า อืม อันนี้อันเลขคุณแม่อั่นเอาไปเสี่ยงไว้มันแต่สิมาเห็น
แม่น เอาไปเสี่ยงไว้
อืม
ก็เลยอ่ะบอกเอาขึ้นเอาลงแล้วล่ะ <laughs> ถ้าได้ขึ้นแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งนั่นแหม
โอ้ เลขแม่ออกบ่ไกลบ่จ้า
ออกบ่ไกลจักเที่ยมันหันบ่เจาะเหมาะจักเที่ยน่ะแหมื
อ ม
มันต้องอันขึ้นแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่ง
ปกตินี่แม่ได้ตัวใดแม่
ปกติก็ได้อันแปดเจ็ดห้าล่ะ
ขึ้นไว้จั่งใดบัดนี้
เอาก็ลงแหมลงเจ็ดห้าอันลงเจ็ดนี่แหมเจ็ดสี่
อืม ขึ้นเป็นแปดห้านำเนาะแม่เนาะ
อ่า เออ
เจ็ดห้ากันไว้เนาะแม่
กันไว้เจ็ดสี่เจ็ดห้าอะไรจั่งซี้ล่ะ
อืม เลขตัวนี้ที่มานี่ได้มาจั่งใดแม่
เอาก็ได้มานำแม่นี่ล่ะ
<chuckles>
เออ <laughs> นั่นน่ะคือ <laughs> โอ้ย
<laughs> แต่ว่าขึ้นอยู่มือกับขึ้นอยู่แก้มเนาะ
แม่น
หนึ่งห้ากับอยู่หน้านี่หก
หนึ่งห้ากับนี่หก
เอาใส่กันบ่
มันอันอ๋อคือสิหลายโตแท้แต่ว่าอันนี้ก็บ่รู้ว่าสิไปจั่งใด
อืม
มันขึ้นอยู่อันหม้องปากนี่แม่ก็คิดว่ามันสิเป็นแปดหกบ่
แปดหก
แปดหก
อืม
เออแม่ละให้แปดอันเจ็ดแปดโอ้ยแปดเจ็ดห้ามันสิออกแปดหกบ่คันขึ้นน่ะนะ
อืม จ้า
เออนั่นล่ะอันนี้มันสิเป็นข้างบนเด้อ
ตัวนี้แม่ให้มานี่มันสิเป็นบน
แม่น
อืม
ข้างอันข้างล่างน่ะมันสิเป็นหนึ่งห้าก็บ่จักล่าง
ล่างนี่แม่มักหนึ่งห้าที่ขึ้นอยู่มือบ่จ้า
แม่น
อืม
เจ็ด เจ็ดน่ะมันเป็นเลขหนึ่งก็ได้
จ้า
แม่นบ่ เจ็ดน่ะมันเป็นเลขหนึ่งก็ได้
อืมเดี๋ยวเอาใส่ล่างน้ำบ่แม่
แม่น
เอาเป็นตัวใด
งั้นเด็กก็หนึ่งหารดิ
โอ้ มันเป็นเจ็ดหาก็เป็นหนึ่งหาได้
แม่น มานี่ต้องดักลองเบิ่งดู บ่ดักแล้วมันแดนหนีมันขึ้นแต้มหนึ่งลองแต้มหนึ่ง
โอ้แม่ดักไว้เลยบ่มื้อนี้
แม่น
อืมบัดนี้
ใส่อัน
ไปไสบ่ม่มดอกบัดนี้
ไปใส่บ่หม่อมดอกจ้าจ้าเนี้ไปทาง
ออกอยู่ในนี่ล่ะแม่ ออกอยู่ในนี่ล่ะเนาะจ้าแม่นบ่
แม่น มันต้องออกอยู่ในนี่ล่ะ
อื ม สิไปไสติบัดนี้ดักไว้แล้วติ
นักไปแล้ว
อืม
เงียบ เงียบ
ที่มาของ
ฝ่ายเขียว เงียบ
ที่มาของเลขนี่ก็ เป็นเลขตามเส้นของคุณแม่ป่ะจ้า
แม่น
อืม เลขตามเส้นแม่อุดรเนาะจ้ามันยกจักบาทแน่แม่
อืม เข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อ
แม่มักตัวใดเป็นพิเศษ
ฮะ
มีบ่ตัวมักพิเศษ
มันอีออกวันที่สองบ่
แม่นจ้ะเลขออกวันที่สอง
เอ้าก็ใส่ข้างล่างน้ำเอาสองหานี่นี่ สองหาหนึ่งหาสองหาก็ขึ้นแต้มหนึ่งตัวข้างล่างแม่
อืม
แม่นบ่สั่ง
มีมักพิเศษบ่แม่
มากพิเศษแม่ก็มากอยู่แล้วแปด แปดเจ็ดหานั่นแล้ว
อืม
นั่นล่ะ
พิเศษนี่มักสามตัวเลย
แม่น
แต่ว่าผู้ใดอยาก เอาสองตัวให้ตัดเอาบ่ค่ะแม่
อืมตัดเอา
อืม แม่อุดรเนาะจ้ะ
เด้อพี่น้องไปเสี่ยงฝันซะก่อนเด้อ ไหมไง
แคปไว้จดไว้นะคะ เอฟ ซี เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออเป็นแนวทาง ให้ไปเบิ่ง ท่านว่าอันนี้ให้ให้พิจารณาเอาเด้อ เออคำว่าเบิ่งหลาย
ค่ะ แนวทางความ แนวทางความฝันกับบ่แม่นเป็นเลขตามเส้นของคุณแม่
แม่น แม่น
ปกติแล้วคุณแม่เอาเลขความฝัน
แม่น
งวดนี้เปลี่ยน
แม่น
เพิ่นขึ้นเส้นมาให้แม่นบ่แม่
แม่น
อืม จ้า เลขก็งามอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
อืม แล้วมันก็เอานี่นี่นี่เจ็ดห้านี่
จ้า เน้นเจ็ดห้าเนาะ
สองตัวน่ะนี่เจ็ดห้า
ค่ะ แคปไว้จดไว้นะคะ เอฟ ซี เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เก็บไว้ ขีดไว้ละข้างหลัง อืม
ค่ะ มื้อนี้เส้นเพิ่นมาบอกซ้ำนี่บ่แม่มื้อนี้
เขามาบอกซ้ำนี่ล่ะ
อืม ค่ะ ขอบคุณแนวทางแม่อุดรเนาะค่ะ
เออ
สำหรับแนวทางแม่อุดรคนมีเซนส์เนาะค่ะเลขตามเส้นคุณแม่กับแปดเจ็ดห้านะคะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ จ้า
เออบัดอยากนอน
อยากนอนติแม่
เอออยากนอนแล้วจักสิเป็นจั่งใดจั่งว่าพิจารณาเด้อ
บ่แม่นสิออกในกระดาษนี่บ่แม่
ฮะ
บ่แม่นสิออกในกระดาษนี่บ่คืออยากนอนบัดนี้
เออก็ย้านอยู่เอาก็ไปอันนั้นนะ <chuckles>